รู้ไหมคะว่าชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยเนี่ยต้องทำตามกฎหมายอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองมาตรา 37 กันค่ะ มาตรานี้พูดถึงหน้าที่ของคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแบบถูกกฎหมายต้องทำอะไรบ้าง 1. ต้องอยู่ตามที่อยู่ที่แจ้งกับตม.คนเข้าเมืองไว้ค่ะ และถ้าย้ายที่อยู่ก็ต้องแจ้งการย้ายที่อยู่ภายใน 24 ชั่วโมง 2. ห้ามออกเขตนอกพื้นที่จังหวัดที่ได้แจ้งไว้เว้นแต่ได้รับอนุญาตค่ะ 3. ต้องแจ้งอยู่เกิน 90 วันทุกๆ 3 เดือน หรือเรียกกันว่ารายงานตัว 90 วันค่ะ ไม่แจ้งเท่ากับมีโทษปรับนะคะ 4. ห้ามทำงานนอกเหนือจากที่ใบอนุญาตทำงานกำหนดไว้ ใครไม่ทำตามมาตรา 37 นี้ อาจมีปัญหาทั้งโดนปรับและถูกกระทบต่อวีซ่าในอนาคตได้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่เข้าใจ หรือไม่มั่นใจเรื่องเอกสารต่างด้าว ติดต่อบนจ.ลินแมนได้เลยนะคะ